รวม 5 มือถือที่รองรับเครือข่าย 5G ในเดือนพฤษภาคมนี้นะผมส่วนจะมีรุ่นอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผมก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมือถือนั่นเองนะผมซึ่งแน่นอนนะครับเป็นมือถือที่รองรับเครือข่าย 5G ทุกรุ่นเลยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็เอามาถึงกัน 5 รุ่นกันเลยทีเดียวนะผมซึ่งบอกเลยว่าเป็นแต่ละรุ่นที่แบบเอ้ยยังน่าสนใจอยู่นะผม โอเคแต่ว่าอาจจะไม่ได้รุ่นใหม่อะไรมากนะผมแต่ก็เป็นมือหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถซื้อได้นะผมนะที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมโอเคอ่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะผมไปโอเคผมรุ่นที่1เนี่ยตัวนี้จะเป็น Oppo Reno 12 นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนาะขนาดหน้าจอเนี่ยที่ 6.7 นิ้วนะครับส่วนความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full HD Plus เนาะแล้วก็อัตราส่วนหน้าจอเนี่ยจะเป็น 20:9 ส่วนตัวกระจกเนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Corning Gorilla Glass 7i เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับชิ้นนี้หน้าจอ AMOLED นะผมกับค่าสี 1,000 ล้านสีเลยนะส่วนตัว refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz เลยนะผมแล้วก็ตัวความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 1,200 nits ส่วนรุ่นนี้เนาะตัว IP rating นะจะเป็น IP65 แล้วก็ Android เนี่ยตัวนี้จะเป็น Android 14 ครอบด้วย Color OS เวอร์ชัน14.1 นั่นเองนะครับแล้วก็ CPU เนี่ยจะเป็น MediaTek Dimensity 7300 Energy นั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอ Mali G615 MC2 มาพร้อมกับ Storage เนี่ย256 GB 512 GB เลยนะครับเป็น UFS 3.1 แรมนี่มีแรม8 GB 12 GB เลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้สามารถใส่ micro SD card ได้นะผมแล้วก็กล้องเนี่ยเมหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรองรับแสงดี f 1.8 นั่นเองนะครับแล้วก็มีตัวระบบกันสั่น OIS มาด้วยส่วน ultra wide เนี่ยอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรองรับแสงดี f 2.2 แล้วก็ยังมีเลนส์ macro อีกนะผมนะ 2 ล้านพิกเซลรองรับแสงดี f 2.4 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวซอฟต์แวร์ Gyro EIS มาด้วยแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลรองรับแสงดี f 2.0 มาพร้อมกับงานวิดีโออยู่ที่ 4K 30 นะครับแล้วก็ยังมีกันสั่นกล้องหน้าอีกนะผมนะ Gyro EIS เหมือนกันนะผมส่วนรุ่นนี้เนาะเป็นลำโพงคู่แล้วนะครับตัวรูแจ็คไม่มีเนาะบลูทูธ 5.4 นะครับแบตเนี่ยอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับใช้ได้ 80 วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม 12 กิก storage 256 กิกเลยนะผมอยู่ที่ 12,249 บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็รุ่นถัดมาเนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Oppo Reno 13 นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนาะขนาดหน้าจอนี้ด้วย 6.59 นิ้วนะครับส่วนความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1.5K แล้วนะผมแล้วก็แน่นอนครับตัวกระจกเนี่ยจะเป็น Corning Gorilla Glass 7i นะครับส่วนชิ้นที่หน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะผมแล้วก็ตัวค่าสีนะอยู่ที่ 1,000 ล้านสีเลยนะครับผมแล้วก็ตัว refresh rate เนาะอยู่ที่ 120 Hz นะครับรองรับ HDR10 Plus ด้วยส่วนตัว IP rating นะครับคือ IP68 และ IP69 นั่นเองนะครับมาพร้อมกับความสว่างหน้าจอที่ 1,200 nits เลยนะผมแล้วก็ตัว Android เนี่ยจะเป็น Android 15 ครอบด้วย Color เวอร์ชัน15 ส่วน CPU เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity 8350 นะผมแล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอ Mali G615 MC6 ส่วนตัวความจุนะผมเป็น128 GB 256 GB 512 GB แล้วก็1 TB เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ UFS 3.1 แรมนี่มีแรม8 GB 12 GB 16 GB เลยนะครับแบบสูงสุดเนาะส่วน SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้นะผมแล้วก็กล้องเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.8 นั่นเองนะผมแล้วก็มีระบบกันสั่น OIS มาด้วยส่วน Ultra Wide เนี่ยก็อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.2 แล้วก็มีเลนส์ depth นะผม 2 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.4 ส่วนงานวิดีโอแน่นอนครับอยู่ที่ 4K แบบ 60 frame rate เลยนะผมมาพร้อมกับการสั่น gyro EIS มาด้วยแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.0 มาพร้อมกับงานวิดีโออยู่ที่ 4K แบบ 60 frame rate เลยนะครับส่วนลำโพงเนี่ยแน่นอนครับรุ่นนี้เป็นลำโพงคู่แล้วนะผมรูแจ็คไม่มีนะครับบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน5.4 แบตนะผมอยู่ที่ 5,600 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จด้วย 80 วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม 12 GB Storage 256 GB ที่ 16,289 บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนาะสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมส่วนรุ่นที่3เนี่ยตัวนี้จะเป็น Poco F7 Pro นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนาะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับส่วนความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 2K เลยนะผมแล้วก็มาพร้อมกับอัตราส่วน 20:9 ตัวกระจกเนี่ยจะเป็น Corning Gorilla Glass 7i นะครับแล้วก็มาพร้อมกับชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะผมตัวค่าสีอยู่ที่ 68 ล้านสี Color เลยทีเดียวนะผมแล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 3,200 nits เลยนะผมแล้วก็ตัว IP rating นะครับจะเป็น IP68 ส่วนตัว Android เนี่ยจะเป็น Android 15 ครอบด้วย HyperOS เวอร์ชัน2 ส่วน CPU เนี่ยจะเป็น Snapdragon8gen3 แล้วนะครับมาพร้อมกับการ์ดจอตัว Adreno 750 แล้วก็ตัวความจุเนาะอยู่ที่ 256 GB 512 GB นั่นเองนะผมเป็น UFS 4.0 แรมเนี่ยมีแรม 12 GB เท่านั้นนะผมแล้วก็ SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้นะครับแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.6 นั่นเองนะผมแล้วก็มาพร้อมกับกันสั่น OIS มาด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้ได้ระบบโฟกัสแบบ Dual Pixel ด้วยนะครับเหมือนกับพวกกล้องใหญ่ๆเลยนะผมแล้วก็ตัว Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.2 ส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยสูงสุดนะอยู่ที่ 8K 24 frame rate กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ตัว 4K เนี่ยได้ถึง 60 เลยนะครับแล้วก็แน่นอนตัวนี้นะครับมีการสั่น gyro EIS มาด้วยส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนะผมแต่ว่างานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอันนี้อาจจะนิดนึงนะผมอยู่ที่ 1080p แบบ 60 frame rate นั่นเองนะผมแล้วก็ตัวนี้นะมี gyro EIS เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวลำโพงเนี่ยจะเป็นลำโพงคู่แล้วนะผมรูแจ็คไม่มีนะครับบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน5.4 แล้วก็แบตเนี่ยอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับใช้ได้ 90 วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม 12 GB Storage 256 GB ที่ 14,990 บาทนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนาะสนใจนะก็สามารถคลิกตัวตะกร้า YouTube ได้นะผมหรือว่า description ก็ได้เนาะโอเคครับรุ่นที่4เนี่ยตัวนี้จะเป็น Redmi Note 14 Pro Plus 5G เลยนะผมอ่ะมาขนาดหน้าจอกันเลยดีกว่านะครับรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับส่วนความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1.5K นั่นเองนะผมแล้วก็ตัวอัตราส่วนหน้าจอเนี่ยจะเป็น 20:9 ส่วนตัวกระจกหน้าจอเนี่ยจะเป็น Corning Gorilla Glass Victus 2 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวชนิดหน้าจอแน่นอนนะ AMOLED นะผม68 ล้านสี Color เลยนะผมรองรับ HDR10+ ด้วย ส่วน refresh rate หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นั่นเองนะครับมาพร้อมกับความสว่างอยู่ที่ 3,000 nit เลยนะผมแล้วก็ตัว IP rating นะครับคือ IP68 ส่วน Android เนี่ยตัวนี้จะเป็น Android 14 ครอบด้วย Hyper OS นั่นเองนะผมแล้วก็รุ่นนี้แน่นอนครับชิปเซ็ตเนี่ยจะเป็นตัว Snapdragon 8s Gen 3 นั่นเองนะครับมาพร้อมกับการ์ดจอ Adreno 710 ส่วนตัวความจุเนาะผมจะเป็น 256 กิก512 กิกนั่นเองนะผมแรมนี่มีแรม8กิก12 กิกนะครับแล้วก็ชนิด ROM เนี่ยจะเป็น UFS 2.2 SD card ไม่สามารถใส่ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ ส่วนกล้องเนี่ยอยู่ที่ 200 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.7 นั่นเองนะผมแล้วก็มีกันสั่น OIS มาด้วย ส่วนตัว Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.2 แล้วก็ยังมีเลนส์ macro อีกนะผมนะ 2 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.4 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 นะครับแล้วก็มีกันสั่น Gyro EIS มาด้วย แล้วก็กล้องหน้าเนี่ย 20 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.2 แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full HD 60 frame rate เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นลำโพงคู่แล้วเนาะรูแจ็คไม่มีนะครับบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน5.4 แล้วก็แบตเตอรี่นะผมอยู่ที่ 5,110 มิลลิแอมรองรับใช้ 120 วัตต์กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม 12 กิก storage 512 กิกเลยนะผมอยู่ที่ 12,990 บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนาะสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าตัวตะกร้า YouTube ก็ได้เหมือนกันนะผม ส่วนรุ่นสุดท้ายในวันนี้นะผมจะเป็น vivo Y27 นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยขนาดหน้าจอเนี่ยด้วย 6.64 นิ้วเนาะ ส่วนความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full HD Plus นะครับ แล้วก็ชิ้นนี้หน้าจอเนี่ยจะเป็น IPS LCD ตัวความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 600 nits นะครับ แล้วก็ Android เนี่ยจะเป็น Android 13 ครอบด้วย FunTouch OS 13 นะครับ ส่วน CPU เนี่ยจะเป็น Helio G85 เนาะ แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali G52 MC2 รุ่นนี้ไม่สามารถใส่ SD card ได้นะผมก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเลยเนาะ ส่วนความจุเนี่ยจะเป็น 128 กิกเท่านั้นนะครับ แรมนี่มีแรม6กิกกับ8กิกเนาะ กล้องเนี่ย 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.8 นั่นเองนะครับ แล้วก็มี Depth Sensor 2 ล้านนะผมรูรับแสงดี f 2.4 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full HD 30 เนาะ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ย 8 ล้านรูรับแสงดี f 2.0 งานวิดีโอก็แน่นอนครับ Full HD 30 เนาะ รุ่นนี้นะครับมีรูแจ็คอยู่เนาะบลูทูธ 5.0 นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมรองรับใช้ได้ 44 วัตต์นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม6 กิก storage 128 กิกอยู่ที่ 5,129 บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนาะสนใจนะครับ ก็สามารถคลิกตัวคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าตัวตะกร้า YouTube ที่อยู่ข้างล่าง หรือว่าด้านข้างตรงคลิปวิดีโอที่ท่านผู้ชมดูก็ได้เหมือนกันนะผมโอเคนะผมก็น่าจะประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ หรือว่าอยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละนะผมโอเคครับก็บ๊ายบายครับผม